น้องใครมาวะน่ะ
นี่เขาเรียกสายร้านนะหมายมันมนเงี้ยเขาเรียก
ของไอโฟนเนี่ย
ไม่ต้องเงี้ยมันมันหมด
ใช่ไอโฟน
ไม่รู้ นี่นะ
ไอโฟนมันมีมันมีสองแบบมีแล้วก็มีที่
มีแบใหญ่ๆก็มีเนาะ
มีแบบ แบบไทซีอ่ะ
ไทซี
เออตีนะ
มี ของผมไทซี โอ้โห
เอาเมื่อกี้ได้แต้มเหรอเมื่อกี้ได้แต้ม
นี่เขาเรียกอะไร นี่เขาเรียกอะไรมนมนนะ
ได้แต้ม เป็นเจ็ดเจ็ด
อันนี้อันนี้อะไรอันนี้อันนี้ที่ไหนแบบเป็นปากพวกนี้
หัวอะไรไม่รู้ว่าจะ
หัว
มันมนมนนะเนี่ย
ลืมไปแล้ว
ผมหัวหัวเป็นวงรี
เออผมว่าไปการต้องตีแต่แค่
ครับ
รุ่นเล็ก มีรุ่นเล็กรุ่นใหญ่เนาะ
ครับ
ไอเอป่ะ
ไม่รู้ว่าแต่แค่ไม่ใช่ผมเขาไม่ยาวแค่เป็น
โอ้โหเข้ามาให้เปลี่ยนนะครับ แต่ก็ยังถือว่าเป็นโซนที่ดีนะครับ ตีตีเปลี่ยนได้ใบที่สองก็ยัง รู้สึกว่าจะ ห่างกว่าใบแรกที่เข้ามาไว้นะครับ
โลกขากองหักทั้ง
อืม ลูกนี้ต้องตีเพื่อ เพื่อเปลี่ยนนะ ไม่เน้นโดนครับเน้นเปลี่ยนด้วยครับไม่เอาแค่โดน
เล็มใส่หน้าผาก
เป็นใส่เลย
มีกลางหน้าผากเลย
ถ้าไม่มีแว่น
ถ้าไม่ใส่แว่นเข้าตา
ดีก้อนมันเป็นก้อนเล็กนิดเดียวอ่ะ
ส่วนใหญ่เขาไม่แตกก็มาแล้วที่อะไร
ถ้ายิ้มเองเป็นแตกอ่ะยิ้มเลยได้แว่นใหม่อีกอ่ะ
แก้วคน
สองใบเปลี่ยนในสนามของทีมพักแค่นะครับ ของจะต่อโดนตีออกไปเมื่อสักครู่นะครับ
เป็นไงทำงาน
งานร้าน
เป็นไง
เรียบร้อยไปแล้ว
ชนะ
แพ้สองรอบเดี๋ยว รู้สึกสองรอบรอบท้ายที่แพ้ศูนย์ รอบแรกโดน
แพ้ใครอะพี่เพชรสุด
ยกมาโอ้โห
เอสก็ต่อ รอบตัวจอดจอดจอดก็เกิน ห้ารอบแล้วเป็นสอง
โอ้ พับเลยตอนเนี้ยพับเลย
ใบสุดท้ายของอาจารย์อ้นครับโอ้โห
แต่เข้าไปตี เขาก็ตี
เขาดีกว่าไง
ว่าดีแล้วแต่เขายังดีกว่า
เออแต่เราก็เล่นดีนะแต่เขาดีกว่า
เขาดีกว่า
แต่บอยที่มาเจอสอบตอนนี้จิ้ม จิ้มลูกสี่ลูกเลย
ดูเหลี่ยมอยู่ครับเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนครับดูก่อน
เวลาเราไม่มาเข้ามา
เขาเขาทำได้เขาไปไปสามเก้าสองหัวเก้าอ่ะ
ทั่วเลย ข้าว
ผมต้องใส่แว่นด้วยอ่ะวัดไหม
ไม่วะนะ
ไม่วัดโอเค ไม่วัด ยอมก็ยอมลูกนี้เปลี่ยนครับเปลี่ยน มีแว่นนะวัดได้นะมีแว่น โอ้โห ผมไม่ด้วยนี่อย่างนั้นยัง โอ้ เริ่มมา เออเริ่มมา
ตอนนั้นเก็บกดไง
โอ้โห
โดนโดน
โดนสะกิดเลยครับ
เอาพี่
ที่ดูโอ้โหแต่ผ่าน
ยังเหนียวอยู่ครับลูกนี้นะครับ
กัดตั้งนานแล้ว เอาเหรอ กัดกันไว้เดี๋ยวกำนัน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 ขอเครื่องช่วยหายใจหน่อย ไม่ไหวแล้วเนี่ยกัดฟันแล้วหายใจไม่ไหวแล้วเนี่ย
จะเลือกตัวตายอยู่แล้ว
โอ้ตั้งแต่บ่ายแล้วตั้งแต่เช้าเลย
นะครับสำหรับ บีสองนะครับ
เลือกตัวตายนะ
ก็หมดคำจะพูดกับผมแล้ว
เงินรางวัลรวมนะครับ หกพัน บาทนะครับพร้อมถ้วยรางวัลนะครับ บี สอง นะครับสำหรับ บี สอง นะครับ
หกเท่าหกเท่า
นะครับเงินรางวัลรวมนะครับ
หกเท่า
หกพัน บาทนะครับพร้อมถ้วยรางวัลนะครับ
หกเท่า แต้ม
อ่าถ้วยรางวัลที่สี่รางวัลนะครับ
ก็เหลือสามแต้มเมื่อกี้
มันได้
สี่เหรอ
เจ็ดหกเนี่ย
เอาเขาสี่เหรอเขาได้สี่ตอนแรกใช่ไหมจำไม่ได้วะ
มันตอนแรกสี่สี่
ตอนนี้วางวาง
หก
หกเจ็ด
ทำไมได้หกหกเจ็ด
เออ
หกเจ็ด
น่ะเห็นไหมตอน
ผมหกเขาเจ็ด
เห็นไหม
ก็เจอก็
ขนาดคนภาคก็ยัง
เออไม่ก็จำได้ครับคายครับคาไง
เฮ้ยเดี๋ยวลูกที่สองไม่ทำนะ
จะทำเหมือนกันลูกแรกลูกแรกคือจะลองทางมา
รู้แล้วมันแรงแรงมันแรงแรง
เจ็ดเจ็ดหกนะครับเจ็ดหก
จะลองทางไง
ผมกะแล้วเจ็ดไม่เข้า ยอม
กะจะชนด้วยกะจะชนแล้วกะเดินแตะ
เราจะหา กำลังพิจารณาอยู่ตีไม่ตี เฮ้ย
โอ้โห
มันจะได้อ่ะ
เฮ้ยนาดมันตีลูกล่างเหรอ
จะได้อ่ะ
เข้าเป้า
อาจจะปล่อย
ตียังไงครับลูกนี้ครับ
อะไรนะอย่าให้บ่อย
มันต้องตีติดหน้าเกมอ่ะ
จะปล่อย
ไม่ติดยังไงเกม
โอ้โห
โอ้
ถ้าตียังไงให้ติดเนี่ย
ฉันละเมอฉันโดนฉันแม่งละเมอ มันว่าฉันหลับเลยละเมอแล้ว
ตียังไงครับลูกนี้ครับโอ้โห
เลือก ยอม
ยอมเลยว่า
ตีรับสี่ครับ ขารับถ้าติดก็ห้าแต้มครับเกมได้นะครับ
ใช่ครับ ผมไม่เถียงเลยครับ
โอ้โห
จริง
ตียังไงให้ติด ดูลูกนี้ครับ โอ้แต้มเดียวครับ
แต้มเดียว
พัดเลี่ยมพัดเหลี่ยม
คัดด้วย
เอาจริงนะแกเอาจริงนะแกเอาแค่จริงก็ลอยมาแล้ว
จริงๆอืม ถ้าถ้าเกิดไม่ไม่คัดไปใบเลยก็ได้ได้สามฮะ ได้อีกหนึ่งแต้มเจ็ดเท่า